สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวกันนะครับ Horse ม้า Horse Open โอ้มีเสียงด้วย มา มา โอ้ Buffalo Buffalo ควาย Buffalo Elephant ช้าง Elephant นี่ มีดนตรีด้วยเป็นไงล่ะ Cow มอ วัว Cow อู้อู้หมดแรง Dinosaur Dinosaur ไดโนเสาร์ โอ้ มีฉายแสงด้วยเป็นไง โอเค bye bye ฝากติดตามด้วยนะครับ